เอาละครับ ตอนนี้มารีวิว ฮิริงไม่ใช่ฮิริงฮาซา ใครวะเวนเวนเวนเออชาไลเดอร์ ดูไซไหน มันจะโหดเดี๋ยว ไม่ใช่อะไรกันไปดูฝั่งตรงข้ามดีกว่า โอ้โห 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 อุ้ยไม่ นี่ก็ไหวชิว มารีวิวด้วยมารีวิว sneijder ว่ามันจะโหดแค่ไหน2 skill ผ่านหมดเลย แต่เราจะมายิง อ้าว อ้าวอ้าว ตอนนี้ทีมอบต.ปะทะ ทีม
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ที่ หนึ่ง ของโลกนะครับ
Inter
ประมาณนั้น
against Milan.
ครับผมใช่ครับ ใครจะได้เคลียร์ก่อน เฮ้ยเป็นเรานี่หว่าที่เคลียร์ก่อนอีกแล้ว เอาเลยเอ็มป๊อปปี้ฮาซานไม่ใช่ฮาซาน sneijder นี่ไงสไลด์เลย sneijder วิ่ง sneijder วิ่ง ส่งก่อน สก่อน ถอน ปั๊บ หมุนอุ้ย มารู้ได้ไงวะ เอาโอ้ยมันผ่านหมดเลยใครวะซินวา ปึ๊บสไลด์ดักนี่ไง ก็ดักอนาคต เล่นดีๆละ เราจะให้มันส่งขึ้นหัวดีกว่า sneijder เราจะไม่ให้มันมายิงหรอก เพราะว่ามันอยู่ปีกไงล่ะ ถ้ามันเอามาโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย สวยแล้ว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 ลุยไม่ใช่ลุยลุยลุย ลุยเซเลส107มันจะสู้อะไรกับ มาซาลอยเราวะมาซาลอย ปึ๊บดักอนาคตว่าแล้วไงมันจะส่ง เรางัดขึ้นไปหา sneijder ปึ๊บปึ๊บ มันรู้หรือเปล่าว่าเราเล่นแผนนี้เฮ้ยสวยละสวยละสวยละสวยแล้วสวยแล้วอุ้ยนอยเออร์บิ๊กไอ้นอยเออร์ล่างเทพ ฮาซาน ฮาซาน ฮาซานไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ sneijder หรอวะ วีเตอร์ sneijder คนละตัว สไลด์ดัก สไลด์ดักสวย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กดย้ำๆไว้กดย้ำๆไว้ ทัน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 นี่ไงสวยไปเร็วเฮ้ยสวยละสวยละ มามูด ไม่ใช่นี่หว่ามันชื่ออะไรวะโอลิอึง ไม่เอาตั้งใจละตั้งใจเล่น เพื่อชัยชนะของเรา อุ้ย เหนียวจังวะ เอาดีเรามา sneijder อึ๊บสวยไป sneijder สวยเพื่อนมันจะเอียงมาแล้วก็ไปนู่นให้ฮาซาน ฮาซานส่งให้ใครไม่รู้โอ้ผมไม่ทัน เอเปเป้ทันอยู่เอเปเป้เอเปเป้เอเปเป้ เฮ้ย ไม่ได้แรงจังอ่ะเล่นแรงจังเลยเราอ่ะเล่นแรงจังเลยเราอ่ะเฮ้ยเผลอกดสไลด์ ทันอยู่ ฮึบดักอนาคต ดักอนาคต ไฟเออร์สวย ไปเลย โอ้ยมงไม่ไหวมงไหวอยู่ สวย ไปแล้วปีเตอร์ sneijder อุ้ยมันกดสไลด์มันจะเอาสวยแล้วสวยแล้วพี่จ๋า สวยแล้วครับสวยแล้ว ได้ไหมนี่โอ้ยเอ้ยฟาว แต่ได้อยู่มันไม่เอามันไม่เอา มันไม่เอาไป ไป สวยไป ติดเอฟเป้ กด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 ย้ำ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 ไว้ย้ำไว้เอออย่างนั้นแหละ ย้ำเพื่อชาติ เฮ้ยมันล้อหลอกมันล้อหลอกมันล้อหลอกสวยเดียว เฮ้ยมันจะส่งให้ไหม ฮึบสไลด์ดัก สวยแล้วส่งไม่ส่งว่ะ ได้อยู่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 โอ้หมดเวลาก่อนแม่น้องยิงได้แล้ว เอาดีได้มา ดูแผนเขาก่อนปุ๊บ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 โอเคไม่ตึงไม่ตึง อาจจะไม่แบบ
Just a quick announcement. We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
เศษหนึ่ง ส่วน สามของเรา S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  ดีเพื่อน S S โอเค มาแล้ว ปีเตอร์ sneijder ฮะไม่ใช่ปีเตอร์ sneijder หรอไม่ใช่มันชื่อ แวะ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  sneijder ฮะ sneijder มันใช่ชื่อนี้จริงป่าวะ รู้สึกงงๆกับตัวเอง
Substitution in progress.
ไปเรื่อยแล้วมาเฮ้ยมันเอาตัวนั้นมา ไอ้นั่น กองหน้าไอ้ กองหน้า อะไรนะแอฟริกา นี่ไงเฟกหลอกไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า หยอกเล่นเปิดหัว คมคมโอ้โห เมื่อกี้กดเฟกหรอวะมันก็เลยนี่ไม่หมูให้ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงไปแล้วอย่านะ อย่านะพี่จ๋า พี่จ๋าอย่านะพี่จ๋า อ้าวปั๊บอุ้ยสวยได้อยู่ไปแล้วอุ้ย เอ้าไปเข้าทางมาดิ เอปเป้เอปเป้เอปเอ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 เป้ สวยแล้ว ปึ๊บนี่ไง ลุกขึ้นเร็วปึ๊บสวย ส่งกลับมาก่อน ส่งขึ้นบน สวย รอ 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 sneijder หยอกเล่นเอาไม่ใช่ หยอกตัวเองซะแล้วนี่ไง ไปแล้ว ไปแล้ว เฟกหลอก เฟกหลอกหยอกเล่น อุ้ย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 อยาอยา ไป เป้เป้ ส่งกลับ อู้ขามันยาว พี่จ๋าขามันยาวเกินพี่ เบียดนี่ไง เอ้าฟาวอะไร ไหลชนไหล ไหลชนไหล ไหลชนไหลเอง จะแพ้แล้วนี่ดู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  ฟึบมาทางนี้ปั๊บไม่ใช่ ไหวชิวอุ้ยอุ้ยสวยละสวยละสวยละอุ้ยเกิดโดนเมสซี่บิด เคอร์เลอร์ ไหวสวย ปั๊บอุ้ยไม่ได้ ไหวชิวได้อยู่ บน เปิดโค้งๆ ปั๊มลงมาก่อนลงมาก่อน ไป sneijder โอ้ล้ำหน้า ไม่ได้ส่งให้ตัวนั้นน่าจะส่งให้ sneijder ตัวขวา ตัวนี้ เฮ้ยไม่ใช่ เราเล็งผิดแล้วเนี่ยบน สไลด์อุ้ยมันรู้อุ้ยมันรู้ กดไปก่อนเปเป้ เอ็มปเป้ ฮาซาน โอ้โห ส่งร่วงเกินฮึบดัก อุ้ย สวยละแดงเฮ้ยไม่ใช่ yellow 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 ต้องท่อเตรียมยิงนอยเออร์หันมาทางนี้ เพื่อดักอนาคตเอา อุ้ยเมสซี่ สวยแล้ว เมสซี่บิด ยกเล่นนะ อุ้ยเต็มมือเต็มมือ นี่มัน ใส่หลวงปู่เข็มนี่หว่า ฟึบโอ้ มันคือสูตรไงดึงมาซ้าย <coughs> ฮาซานเตรียมวิ่งฮาซานเตรียมวิ่งฮาซานฮาซานฮาซาน เฮ้ยสวยละสวยละ อะไรอะไรไม่มีสวยหรอก sneijder สวย ส่งล่วงหน้า โอ้ยติด โอ้ยเอ้าติดอะไรอีก เฮ้ยฟาวอีกโอ้อะไรอะเบาๆเอง สวยแล้วไงสวยแล้ว โอ้ยกระโกกระโกเมสซี่ เมสซี่ร่างไหนอ๋อร่างนี้ เพิ่งสังเกต ถ้าเป็นร่างแบบ ไอ้นั้นเข้าแล้วร่างบิดเคอร์เลอร์ อันนี้มันร่างแบบไม่ตึงขนาดนั้นเลย นี่ไงโอ้โหมาซาโลย มาซาโลอุ้ยฟาวนิดหน่อยฟาวนิดหน่อยไปผ่านจ้า ตีเฮ้ยยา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 ยโอ้ยติดแดงเลยวะมองไม่ทัน น่าจะเหลือง น่าจะเหลือง yellow yellow yeah อ้าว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  speed เอปเป้ speed เอปเป้หยอกปั๊บปั๊บนี่ไงตัดปั๊บหลอกหลอกปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ไปอยู่หลังเขาทำไมเกมหมายเกมหมายหมายที่ดี หยอดเบาส่ง หมุน ก่อน
There will be 3 minutes added time.
วิ่ง วิ่ง วิ่งอุ้ยจังหวะนี้แหละโอ้โหปั๊บไปแล้วเอปเป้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 เฟกหลอกลักหยอกโอ้เกมหมาเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ I love football I love e football I love PES I love e football ไม่เป็นไร ยังไม่ได้รีวิวเลยว่ะ